สวัสดีครับ วันนี้มีพระพิมพ์สมเด็จ สามกษัตริย์ครับ ฝังตะกรุดสามกษัตริย์ ทอง นาค แล้วก็เงิน พิมพ์ทรงองค์พระเหมือนหลวงพ่อมุ้ยนะครับ เหมือนหลวงพ่อมุ้ย แต่จริงๆแล้วเป็นพระของวัดหนองทราย อาจารย์ดิเรก วัดหนองทราย อาจารย์ดิเรก เป็นพระเนื้อผงเกสรนะครับ ผงเกสรผสมผงพุทธคุณ ฝังตะกรุดสามดอก สูตรเดียวกับหลวงพ่อมุ้ยนะ ท่านอาจารย์ดิเรกนี่ท่านเป็นพระสืบสายตำนานทางสายหลวงพ่อมุ้ย หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะ พระท่านจะมีพุทธคุณสูง การจัดทำในวัตถุมงคลของท่านเนี่ยก็จะสืบทอดตามตำราโบราณ เพราะฉะนั้นไม่ว่าขั้นตอนทุกขั้นตอนหรือว่าพิธีในการที่จะอธิษฐานจิตปลุกเสกเนี่ยก็จะมีความประณีตนะ มีความเป็นโบราณอัญเชิญครูบาอาจารย์สูง ในส่วนของพระพิมพ์ท่านเนี่ยให้สังเกตจริงคือตะกรุดทองนาคเงินเป็นทองนาคเงินจริงนะครับ แล้วก็พระค่อนข้างมีความคม คมถึงขนาดว่าเราต้องจดจำขนาดเส้นซุ้มเห็นไหมครับ เส้นซุ้มเนี่ยยังมีเส้นเส้นรอยแกะบล็อกพิมพ์ เวลากดเนื้อผงก็จะปรากฏรอยตามอยู่ที่องค์พระเกศ พระพักตร์น่าจะเป็นแบบพิมพ์ไกเซอร์ คล้ายหลวงพ่อแพรนะ มีความคม โรยผงตะไบนะครับ โรยผงตะไบ โรยผงตะไบ คมเราดูคมครับ ตำหนิพิมพ์ เช่น รอยเนื้อเกินแกะจากบล็อกเห็นไหมครับ เนี่ยองค์พระเนี่ยจะมีรอย รอยแกะบล็อกพิมพ์ คือการแกะบล็อกลงในบล็อกหินน่ะ แล้วกดเนื้อลงไป ถ้าแกะขูดล่องแขนเนี่ยเป็นรอยจากเครื่องมือ เวลาแกะองค์พระออกมาก็จะเป็นรอยนะครับ ก็จะเป็นรอยตามเหมือนซุ้ม ก็เป็นเอกลักษณ์ในการจดจำพระแท้นะ ปัจจุบันยังไม่มีเก๊อะ แต่ว่าแนะนำว่าควรสังเกตดู การตัดข้างเห็นไหมครับ มีการต่อขอบเพื่อเพิ่มความหนา เห็นไหมครับ เพราะพระกดตะกรุดเนี่ย พระจะมีความหนาพิเศษหน่อย มีเกศานะครับ มีเกศาเหมือนสูตรหลวงพ่อมุ้ย มีการต่อขอบข้างให้มีความหนาเห็นไหมครับ มีรอยตัดเห็นไหมครับ รอยกดพิมพ์ รอยตัดนะ รอยตัดเห็นไหมครับ เนี่ย ส่วนใหญ่พระเนี่ยก็จะมีคีบ คีบปิ้นอย่างนี้ โดยเฉพาะตำหนิบล็อกหลังที่เป็นรอยที่บล็อก จะปรากฏแทบทุกองค์ ปรากฏทุกองค์นะจดจำไปก่อนครับเนี่ย ตรงนี้มีเสี้ยนพื้นขนแมวด้านบนนะ ด้านบน เท่านี้แหละเราก็จะได้พระแท้ คิดว่าต่ออาจจะมีเก๊ต่อไปนะ ก็ต้องระวังไว้ โอเคครับ